สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan นะคะ ช่องที่เราจะดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการดูดวงนะคะ ชาวราศีสิงห์หรือว่าผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีสิงห์ในช่วงเดือนนะคะ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีสิงห์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะคะ ถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมค่ะ สำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนาและยังไม่ทราบลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่าง การทำนายครั้งนี้ค่ะ จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางนะคะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วค่ะ ยังไงแนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวนะคะ แล้วก็สามารถติดต่อลูกตาลได้ที่ ไลน์ Official Account ไลน์ แอด แอท Tarot by Luktan เลยค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอ Happy Birthday ชาวราศีสิงห์นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ ไม่เจ็บไม่จนเนาะ มีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ ปลอดภัย แล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์จะเป็นยังไงกันบ้าง เรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ ไพ่ตรงกลางของคุณคือ Nine of Swords ค่ะ มี Page of Pentacles นะคะ สามถ้วย สามดาบนะคะ หกไม้เท้าค่ะ The Hermit นะคะ Judgment Ace of Wands นะคะ The Magician และใบสรุปสุดท้ายของคุณคือ The Emperor ค่ะ เดือน เดือนนี้ลูกตาลมองว่าชาวราศีสิงห์ค่ะ จะเป็นเดือนที่คุณได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จ มีผู้ใหญ่นะคอยช่วยเหลือ support สนับสนุน แล้วก็มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือว่ามีโอกาสได้ใช้ภาวะในความเป็นผู้นำในการนำทางสู่ความสำเร็จได้ค่ะ ด้านการงานแล้วก็การเงินนะคะ ช่วงที่ผ่านมาค่ะ Ace of Wands แล้วก็ Magician ขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่าตัวคุณมีโอกาสในการที่เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ใครหางานใหม่นะคะ มีโอกาสที่จะได้งานนะคะ ตัวของ Ace of Wands บ่งบอกถึงการเริ่มต้นนะคะ การลงมือทำลงมือปฏิบัติค่ะ The Magician ขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่าชาวราศีสิงห์เป็นคนที่มีความสามารถอยู่รอบตัว คุณจะสามารถนำเอ่อทักษะนะคะในหลายๆด้านของคุณ ความชำนาญของคุณในหลายๆด้าน มาประกอบกัน มาบูรณาการกันนะคะ ทำให้คุณนะคะ มีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่ได้นะคะ บางคนอาจจะมีไอเดียในการทำธุรกิจอะไรใหม่ๆ หรือนำทักษะที่ตัวเองมีอะค่ะ มาผลิดอกออกผลเนาะ เป็น เป็น product ใหม่ หรือว่า service ใหม่ๆขึ้นมาได้นะคะ Judgment ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าช่วงที่ผ่านมาถ้าคุณทำมาดี ทุกอย่างจะแปลเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะคะ แล้วก็นำทางคุณไปสู่ความสำเร็จได้ค่ะ Ace of Pentacles ขึ้นมานะคะ คุณอาจจะมีโอกาสในการลงทุนอะไรใหม่ๆ หรือว่ามีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ ถามว่านี้ทำได้ไหม แต่มองว่าประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ เพราะว่าคุณเตรียมพื้นฐานมาค่อนข้างดี แต่สิ่งที่คุณต้องระวังคือตัวของ Nine of Swords ขึ้นมานะคะ คุณมีภาวะค่อนข้างเครียดวิตกกังวลเนาะ อาจจะเป็นเพราะสถานการณ์รอบข้างบ้านเราก็ได้เนาะ แต่ที่คุณต้องระวังนะคะ ก็คือตัวของ Nine of Swords ขึ้นมาค่ะ คุณอาจจะมีภาวะเครียดวิตกกังวลนะคะ เพราะคุณเองอาจจะได้รับภาระอะไรเป็นแบบเป็นผู้นำหรือว่าได้รับโอกาสใหม่ๆเข้ามาค่ะ เวลาที่คุณประสบความสำเร็จอะค่ะ คุณก็อาจจะมีความคิดว่า คุณกลัวจะไม่ประสบความสำเร็จเหมือนที่ผ่านมานะคะ Three of Swords ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่ามันอาจจะมีภาวะอกหักเสียใจในเรื่องของการทำงาน บางครั้งอะค่ะ คุณอาจจะทำงานมาดีแล้ว แต่ว่ามันมีจุดที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ รู้สึกเสียใจ หรือบางครั้งบางคำพูดของบางคน อาจจะทำให้คุณเสียใจได้นะคะ หรือว่าเพื่อนร่วมงานอาจจะมีคนมาพูดอะไรแทงใจดำคุณก็ได้เนาะ แต่ตามมองว่านะคะ คนเราอะค่ะ มันก็มีผิดมีพลาดกันได้อยู่แล้ว แล้วสถานการณ์ในช่วงนี้เนาะ มันอาจจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างยาก มันอาจจะไม่ถูกใจคุณสักร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ตาลเชื่อว่าคุณจะทำทางเต็มที่อย่างแบบดีที่สุดของในใน status ที่คุณทำได้เนาะ Three of Cups แล้วก็ Hermit ขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่าคุณเองค่ะจะได้รับความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงานนะคะ แล้วก็ Hermit ขึ้นมาเนี่ย คุณจะใช้ความรู้ความสามารถของคุณเป็นตะเกียงนำทางเนาะ มันเหมือนแบบส่องสว่างให้กับทุกๆคนเลยนะคะ ความเครียดวิตกกังวลของคุณนะคะ ขอให้คุณกลับมาตั้งสติ วันที่คุณเครียดวิตกกังวลอาจจะเป็นเพราะว่าคุณรับภาระในการเป็นผู้นำหรือว่าต้องนำทางคนอื่นค่อนข้างเยอะ แบกรับภาระอะไรค่อนข้างเยอะ ความเครียดวิตกกังวลที่สะสมอ่ะ มันไม่ได้ทำอะไรให้มันดีขึ้น สิ่งสำคัญที่คุณทำได้นะคะ คือกลับมาศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม คุณเอาความรู้ความสามารถของคุณมาทำได้อยู่แล้วค่ะ ชาวราศีสิงห์คุณมีภาวะในการเป็นผู้นำอยู่แล้วเนาะ ในตัวพื้นของราศีอยู่แล้วอะค่ะ คุณจะสามารถใช้จุดเด่นของคุณตรงนี้ค่ะ แก้ไขสถานการณ์ได้ไปอย่างแน่นอนนะคะ The Emperor ขึ้นมาเนี่ย บางคนเนี่ยอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือบางคนในตำแหน่งมันอาจจะไม่ได้เลื่อนนะ แต่ว่า position ของคุณน่ะมันเหมือนกับมีโอกาสในการไปนำคนอื่นนะคะ คุณจะโฟกัสที่งาน โฟกัสที่เงินได้มากนะคะ แล้วก็แต่มองว่าคุณประสบความสำเร็จได้นะ แต่บางครั้งมันอาจจะมีคนที่แบบพูดจาไม่ดีใส่คุณอะไรอย่างเงี้ย ทำให้คุณน้อยอกน้อยใจก็เป็นไปได้นะคะในมุมของการเงินนะคะ ลูกตาลมองว่าชาวราศีสิงห์ก็ค่อนข้างวิตกกังวลค่อนข้างมาก แต่ในความเป็นจริงแล้วค่ะ ไม่ว่าสถานการณ์ข้างนอกมันจะดูเลวร้ายอย่างไรนะคะ คุณก็จะสามารถนำทักษะของคุณมาแปลเป็นเงินได้นะคะ แล้วก็มีโอกาสในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ถ้ามีการเจรจาในเรื่องของการเงินนะคะ บางทีมันอาจจะมีบางจุดที่คุณอาจจะเจรจาไม่ได้เนาะ Three of Swords บ่งบอกถึงการอกหักเสียใจ บางคนถ้าสมมุติว่าเราไปต่อรองกับแบงก์หรือว่าไปคุยกันเรื่องแบบต่อรองเจรจาประนอมหนี้เนี่ยค่ะ จริงๆแล้วมันอาจจะให้เขาอาจจะให้เราได้นะ แต่ว่ามันอาจจะได้ไม่เต็ม หรือว่าคุณเองอะค่ะ ถึงประนอมหนี้ไปแล้วคุณก็ยังมีความเครียดวิตกกังวลในเรื่องของการเงินของคุณอยู่ดีนะคะ แต่มองว่าชาวราศีสิงห์อะค่ะ คุณจะใช้ความสามารถความรู้ทางด้านการเงินของคุณเนี่ยนำพาคุณนะคะ ประสบความสำเร็จได้ ไม่ว่าเรื่องอะไรนะคะ ที่เข้ามา แต่มองว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะ ชาวราศีสิงห์จะ control ทุกอย่างได้ คุณจะสามารถแก้ไขนะคะ คุณจะใช้ความรู้ความสามารถของคุณมาแก้ไขสถานการณ์มันไปได้แน่นอนนะคะ ตัวของ Page of Pentacles ขึ้นมาเนี่ย แต่มองว่าบางคนอาจจะมองหา ช่องทางในการทำเงินใหม่ๆ หรือว่ามีการร่วมหุ้นลงทุนใช้ connection ของคุณในการช่วยเหลือ support เรื่องของการเงินก็เป็นไปได้ แต่มองว่าคุณเนี่ยค่ะวางพื้นฐานในเรื่องของการเงินของคุณไว้ค่อนข้างดี คุณมีความสามารถแล้วก็มีความรู้อยู่แล้ว ฉะนั้นสุดท้ายอะค่ะ ไม่ว่าสถานการณ์รอบๆมันจะดูบีบคั้นคุณสักเท่าไหร่ หรือว่าคุณจะมีความเครียดจนนอนไม่หลับเลยเนี่ย แต่ว่าสุดท้ายค่ะ The Emperor ขึ้นมาสุดท้ายคุณจะจัดการทุกอย่างไปได้นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะ ในมุมของการเรียนนะคะ พี่ลูกตาลมองว่าช่วงที่ผ่านมาน้องๆชาวราศีสิงห์มีความเก่งความฉลาดมีความสามารถ ถ้าทำเรียนรู้อะไรเนี่ยค่อนข้างประสบความสำเร็จได้อย่างดีนะคะ มันมาจากการฝึกฝน มันมาจากความพยายาม มันไม่ได้มาจากโชคช่วยนะ น้องๆเองมีความขยันมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจมากๆ แต่ช่วงนี้น้องๆเองอาจจะมีความเครียดนะคะ บางคนเรียนออนไลน์ก็เครียดแล้วใช่ไหม หรือว่าบางคนอาจจะอยู่ในช่วงสอบอันนี้ที่ตาไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าเราจะมีความเครียดค่อนข้างสูง มันอาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งการที่เราอาจจะต้องทำงานกลุ่มหรือว่ามีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ พี่ตาลอยากให้น้องๆค่ะ กลับมาโฟกัสนะคะว่าเราต้องทำอะไรแบบก่อนอะไรหลังนะคะ ความเครียดไม่ได้แก้ไขอะไรได้เนาะ ความเครียดมันอาจจะเป็นภาวะในใจเราค่ะ แล้วพี่ตาลมองว่าความเครียดก็มีมุมที่ดีเนาะ มันทำให้เรา alert นะคะ สิ่งที่เราทำได้นะคะ พี่ตาลมองว่าเราอาจจะไปค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติม ปรึกษาอาจารย์ ปรึกษาคุณพ่อนะคะ ก็จะมีโอกาสที่จะพัฒนาเรื่องของการเรียนของเราไปได้ดีนะคะ Three of Swords ขึ้นมาค่ะ พี่ตาลมองว่าเราอาจจะเจอความจริงอะไรบางอย่าง หรือว่าเจออะไรที่เรารู้สึกอกหักเสียใจในเรื่องของการเรียนไปบ้างนะคะ บางครั้งเราทำเต็มที่แล้วแต่คะแนนไม่ดีหรือว่ามีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีโอกาสเป็นไปได้ หรือว่าทำงานกลุ่มกับเพื่อนแล้วแบบมีปากเสียงกันบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าสุดท้ายแล้วค่ะ The Emperor ขึ้นมาเนาะ พี่ตามมาว่าสุดท้ายเรา control ทุกอย่างได้ การเรียนของน้องๆชาวราศีสิงห์เดือนนี้จะดูเครียดนิดนึงกับตัวเองนะคะ แต่ผลออกมาสำเร็จได้อย่างดีค่ะ ในด้านของความรักนะคะ คนโสดชาวราศีสิงห์ เดือนนี้ลูกตาลมองว่าคุณเองอะค่ะ อาจจะเหมือนกับอยู่กับฝันร้ายของตัวเองเนาะ หรือว่ามีความอกหัก มีความเสียใจ มีความเครียดวิตกกังวลกับเรื่องสถานการณ์ต่างๆรอบตัวค่อนข้างมากนะคะ จริงๆเนี่ยมีโอกาสที่จะมีคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ ชาวราศีกัน ชาวราศีเมถุน หรือชาวราศีพิจิกเข้ามาได้เหมือนกัน แต่ว่าตัวคุณอาจจะยังไม่พร้อมในการรับ energy อย่างนี้อยู่เนาะ อาจจะคบกันไปเป็นเพื่อนก่อน หรือว่าเริ่มต้นทำความรู้จักกันได้ แต่ถามว่าจะ commitment ไหม แต่รู้สึกว่าอย่างเนาะ อาจจะเป็นภาวะที่คุณเครียดวิตกกังวลกับเรื่องงาน อาจจะยังไม่ค่อยสนใจในเรื่องพวกนี้อยู่นะคะ แต่เขาอาจจะเข้ามาในลักษณะการเป็นเพื่อนก่อนนะคะ ก็คบได้คุยได้นะคะ เป็นเพื่อนกันก่อนได้ แล้วก็อาจจะไปพัฒนาในเดือนถัดไปได้นะคะ อยากให้ตื่นจากฝันร้าย อยากให้ move on นะคะทิ้งความรักที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตคุณและต้อนรับสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ก็จะเป็นกำลังใจให้กับคนโสดด้วยนะคะ ในด้านของคนมีคู่นะคะ ช่วงที่ผ่านมาความรักของคุณไปในทางที่ดีนะคะ มีการสื่อสารที่ดี Judgment ขึ้นมาเนี่ยมีโอกาสในการที่แบบตัดสินใจว่าจะ commitment กันไหม หรือว่ามีโอกาสในการพัฒนาความสัมพันธ์กันนะคะ ตัวของเอ่อ Six of Wands นะคะ บ่งบอกถึงการประสบความสำเร็จ บางคู่อาจจะคิดถึงการมั่นหมายแต่งงานก็เป็นไปได้นะ แต่ว่าตัวของ Nine of Swords เป็นไพ่ตรงกลางค่ะ ตันมองว่าช่วงเดือนนี้คุณอาจจะกระทบกับเรื่องของความเครียดวิตกกังวลค่อนข้างสูง มีอะไรก็มีความเครียดแล้วก็เหมือนอาจจะทำอะไรอะค่ะ มันก็จะแบบมีความปวดหัวอยู่ตรงนั้นเนาะ ทำอะไรคิดไม่ค่อยตกสักเท่าไหร่อะค่ะ ตัวของเอ่อ Three of Swords ขึ้นมาด้วย บางคนเนี่ยอาจจะเหมือนแบบพูดอะไรให้คนรักเราเสียใจ หรือเขาอาจจะพูดอะไรให้เราเสียใจกันบ้างเนาะ Hermit ขึ้นมาด้วยอะค่ะ บางคนอาจจะแบบค่อนข้างเหงา หรือว่ามีแฟนแต่เหงาอย่างเงี้ย ก็มีโอกาสได้ มันทำให้เรารู้สึกแบบน้อยอกน้อยใจหรือเสียใจ หรือคำพูดบางคำเนี่ยมันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์อะมันมันสั่นคลอนเนาะ มันรู้สึกแย่ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะ ตัวของเอ่อ Page of Pentacles แล้วก็ Three of Cups นี่ขึ้นมาเนี่ย ตันมองว่าสุดท้ายคุณจะกลับมาปรับมาจูนกันนะคะ แล้วก็ Page of Pentacles แล้วก็ Three of Cups ขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่าสุดท้ายแล้วค่ะ ชาวราศีสิงห์คุณจะกลับมาปรับมาจูนกับคนรักของคุณนะคะ ก็มีโอกาสที่จะกลับมาง้อกันได้ค่ะ บางครั้งบางทีเนาะ เราอาจจะพลั้งปากพูดอะไรที่ทำให้คนรักเราเสียใจ หรือเขาพูดอะไรให้เราเสียใจ แต่สุดท้ายอะค่ะ เรากลับมาคิดดีๆนะคะ มองเห็นสิ่งที่ผ่านมา แล้วก็ใช้ความเป็นผู้ใหญ่ค่ะ ยังมี passion ต่อกัน แล้วก็สุดท้ายแล้วค่ะ คุณจะมองถึงเป้าหมายในระยะยาวของคุณ คุณจะเห็นว่า The Emperor เป็นใบสรุปนะคะ ลูกตาลมองว่าคุณเองอาจจะใช้ความเป็นผู้ใหญ่นะคะ มาคุยกันด้วยเหตุผลทุกอย่างมันจะแก้ไขไปได้ค่ะ เดือนนี้อยากให้ระมัดระวังเรื่องคำพูดการสื่อสารนะคะ หรือการรื้อเรื่องเก่ามาพูดอย่างเงี้ย มันอาจจะทำให้คนรักของคุณเสียความรู้สึกการดูดวงอะค่ะ ครั้งนี้มันเป็น general reading แล้วก็เป็นการดูดวงล่วงหน้านะคะ ฉะนั้นชาวราศีสิงห์เนี่ย ถ้าเรารู้ว่าเรามีเกณฑ์ที่แบบว่าจะมีปากเสียงกับแฟนได้ เราก็ต้องตั้งอยู่บนสตินึกออกไหม เรามี เราต้องระมัดระวังคำพูด แล้วก็ไม่พูดจาทำลายจิตใจ ทำลายน้ำใจซึ่งกันและกันนะคะ เราอาจจะไม่สามารถไปสั่งคนอื่นได้ แต่สิ่งที่เราทำได้คือการดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็ความเครียดความวิตกกังวลนะคะ บางทีมันก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์มันตึงๆได้ ฉะนั้นนะคะ มีอะไรหันหน้าไปคุยกับแฟนปรับความเข้าใจกันค่ะ แล้วก็ใช้ความเป็นผู้ใหญ่นะคะ สุดท้ายความรักของคุณจะยังไปต่อได้นะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์ค่ะในด้านของสุขภาพนะคะ เดือนนี้อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องความคิดของตัวเองค่ะ คุณจะมีความคิดมาก คิดไม่ตกนะคะ หรือว่าเอาเรื่องเก่ามาวนคิดซ้ำๆนะคะ ภาวะน้อยอกน้อยใจ หรือว่าภาวะเหงานะคะ อาจจะมีภาวะความเหงามากเป็นพิเศษ น้อยอกน้อยใจเก่งนะคะ สำหรับเดือนนี้ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือการที่เรานั่งอะไรนานๆนะคะ นั่งอยู่ที่เดิมนานๆ ไม่ได้ขยับเขยื้อนตัวเนาะ มันอาจจะทำให้เรามีความปวดเมื่อยนะคะ พยายามที่จะลุกตัวเองอะ move ตัวเองออกไปเดินบ้างนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะไปถึงขั้น Office Syndrome ได้นะคะ ในส่วนของการทำบุญเดือนนี้แนะนำเป็นการทำบุญเกี่ยวกับความรู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการให้ทุนการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคหนังสือ หรือว่าเป็นการสวดมนต์แชร์ธรรมทานอันนี้ก็ได้หมดนะคะ หรือว่าหรืออีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นการทำบุญให้กับบ้านพักคนชรานะคะ หรือว่าทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรสวดมนต์ก็ได้นะ ถือว่าจะเป็นการเสริมบุญให้กับคุณนะคะ แต่อย่างที่บอกมาตลอดนะคะ ว่าการทำบุญจริงๆแล้วทำบุญเท่าไหร่ ทำบุญที่ไหน ทำบุญอย่างไรเนี่ยมันได้หมด ขอให้เราค่ะทำด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมที่จะทำบุญกับพระในบ้านนะคะ พ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูคุณมาด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ เชื่อมั่นในตัวเอง ศรัทธาในความดีค่ะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สินเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ